สวัสดีตอนใกล้ 1 ทุ่มนะครับ ผมจบงานเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ทำไปได้ 14 ออนะครับ 14 ออเดอร์นะครับ ประมาณเงินก็ 533 บาทครับ วันนี้ได้น้อยนะครับ เพราะว่าต้องรีบกลับ ตอนนี้ใกล้จะ 1 ทุ่มแล้วนะครับ ท้องฟ้าวันนี้ก็ปลอดโปร่งดีนะครับ ปกติ วันนี้ได้น้อยน้อยมากครับ ออเดอร์นี้แทบจะชั่วโมงลางานนะครับ ก็พยายามให้ได้สัก 500 นี่ก็คือโอเคเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่มุดดอกขาวนะครับ กำลังจะกลับบ้านนะครับ ออเดอร์สุดท้ายที่ไปส่งเมื่อกี้ก็โรงแรมบรรยันทรีนะครับ ระยะทางจากโลตัสไปครับ ไปโรงแรมก็ประมาณ 10 กิโลได้ครับ ก็ได้ค่าส่ง 64 บาทครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ วันนี้รถเยอะมากเลยครับ ตอนนี้ก็รถก็ยังเยอะอยู่นะครับ รถเยอะนะครับ วันนี้ทำโบนัสประจำสัปดาห์เตะไปครับ ก็ได้เงิน 30 บาทนะครับ แล้วก็ทำเก็บเพชรไปนะครับ ตอนนี้ได้ 200 กว่าเหรียญนะครับ 200 กว่าเม็ดครับ ก็เป็นเงินก็ประมาณสัก 30 บาทนะครับ ได้น้อยครับวันนี้ ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับ